บรรยากาศสดๆหน้าบ้านค่ะ <laughs> วันนี้วันเกิดพี่สาวก็กินเลี้ยงกันนิดหน่อยค่ะ หมูกระทะเจ้าเก่าที่กินหมูกระทะคือเราไม่ต้องทำเองค่ะ เราไปซื้อ แบบที่เขาหั่นหมักเนื้อไว้แล้วเรียบร้อยค่ะ แล้วก็เขาจะแบ่งขายเป็นชุดๆเราก็แค่เอามาต้มย่างกันนะคะ นี่ บรรยากาศหน้าบ้าน บ้านๆค่ะ มีความสุขแบบ คนในครอบครัวค่ะ
ตั้งที่ตั้งข้างหลังนี่อยู่ข้างเด็ก ไม่ออกจอดเตือนไอ้ที่โยกขาแล้วก็เอาข้ามเติมมีบริกิข้ามวะ มีบรินี่
อร่อยไหมเด็กๆ นี่ตา เขาไม่เอาพระเอกหรอกเขากลัวพระเอก
Crazy.
เอาเอาอ้วนอ่า <laughs> มีความสุขกับการกินค่ะน้ำหนักเอาไว้ที่หลัง
พ่อพ่อหนูได้ไหม